โครงการทาวน์โฮม full function สี่ ห้องนอนในราคาคุ้มค่าเริ่มเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท มาพร้อมแนวคิดการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนบนทำเลศักยภาพ ที่นี่คือโครงการ ไอลีฟ พราว วงแหวน รังสิต คลอง สี่ จาก Kanda Property ค่ะ วันนี้พันและ HOMENAYOO พาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่โครงการ ไอลีฟ พราว วงแหวน-รังสิต คลอง สี่ ค่ะ อีกหนึ่งโครงการคุณภาพดีจากบริษัท Kanda Property จำกัด บอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นโครงการทาวน์โฮมที่ทำถึงมากนะในย่านรังสิตกับราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทค่ะ เป็นทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง ห้า เมตร และ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรเลยค่ะ และเป็นบ้านฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ความพิเศษของโครงการนี้นะคะก็คือการออกแบบให้บ้านเนี่ยเป็นรูปแบบของบ้านประหยัดพลังงานนะแล้วก็ยังง่ายต่อการซ่อมบำรุงรักษาในอนาคตด้วยค่ะ และนอกจากนี้ตัวโครงการยังมีระบบป้องกันน้ำท่วมที่มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ อยู่เองก็สบายค่ะ หรือว่าจะส่งต่อให้กับลูกหลานในอนาคตเนี่ยก็คุ้มค่าใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ โดยที่ตั้งของโครงการนี้จะอยู่บนถนนคลองสี่นะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่สามารถเชื่อมไปออกถนนคลองหลวง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเชื่อมไปออกถนนรังสิตนครนายกได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบรรยากาศจริงของโครงการ พัดฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง HOMENAYOO Channel เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ที่ตั้งของโครงการ ไอลีฟ พราว วงแหวน-รังสิต คลอง สี่ นะคะ จะตั้งอยู่บนถนนคลอง สี่ ค่ะ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งที่วิ่งมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครนายกนั่นเอง ที่ตั้งของโครงการเนี่ยสามารถเข้าออกได้ค่ะ ทั้งจากทางถนนคลองหลวง แล้วก็ถนนรังสิตนครนายกค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาทางถนนคลองหลวงเนี่ยจะใกล้กว่านะคะ ขับรถเข้ามาเพียงแค่ สอง กิโลเมตรก็ถึงโครงการแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดว่าขับมาทางถนนรังสิตนครนายกนะคะ ใช้เวลาขับเข้ามาอีกประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงโครงการ บรรยากาศการอยู่อาศัยนะคะ บนถนนเส้นนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเงียบสงบ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยคนไม่ค่อยจะพลุกพล่านวุ่นวายเท่าไหร่นะคะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ครบครันนะคะ โดยจะอิงไปกับเส้นคลองหลวง แล้วก็เส้นรังสิตนครนายกนั่นเอง มีร้านค้าร้านอาหารต่างๆครบครันเลยค่ะ ร้านนั่งชิลคาเฟ่ปั๊มน้ำมันนะคะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับตลาดไทยด้วยค่ะ ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งขายอาหารสดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย ส่วนห้างสรรพสินค้าในย่านนี้ก็มีเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิต เซียรังสิต มาร์เก็ตวิลเลจรังสิต แมคโครโลตัสนะคะ ก็สามารถไปใช้บริการได้ค่ะ พูดถึงเรื่องของการเดินทางในย่านนี้นะคะ สะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็มีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายด้วย เพราะว่าสามารถเชื่อมการเดินทางนะคะ ไปออกถนนเส้นหลักได้ค่ะ ทั้งถนนพหลโยธิน และถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยยังอยู่ใกล้กับทางพิเศษระหว่างเมืองวงแหวนกาญจนา ซึ่งจะไปเชื่อมกับทางพิเศษฉลองรัชด้วยนะคะ ใช้วิ่งเข้าเมืองได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีทางด่วนดอนเมืองโทเวนะคะ ที่ก็ใช้วิ่งยาวๆเข้าไปโซนใจกลางเมืองกรุงเทพโซนลาดพร้าวจตุจักรดินแดงได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดจะไปสนามบินดอนเมืองค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานมาก ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ สามารถวิ่งยาวๆไป connect กับถนนมอเตอร์เวย์ได้ค่ะ ก็เรียกว่าสามารถเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบายและง่ายมากเลย ส่วนเส้นทางรถไฟฟ้าก็มีให้ใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่อยู่ใกล้โครงการเนี่ยก็มีทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดง และรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยสถานีที่อยู่ใกล้โครงการก็คือสถานีรังสิตค่ะ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะคะ เราสามารถไปใช้บริการได้ที่สถานีคูคต ขับรถไปจอดได้ที่อาคารจอดแล้วจอดแล้วก็โดยสารรถไฟฟ้าต่อยาวๆ ไปยังโซนพหลโยธินเกษตร รัชโยธิน ลาดพร้าวจตุจักรได้เลยค่ะ สะดวกมากๆค่ะ และในอนาคตเส้นทางนี้เขาก็จะมีส่วนต่อขยายยาวมาจนถึงโซนคลองสี่เลย จากที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ ปัจจัยบวกสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ ยิ่งมีส่วนทำให้ที่ดินในย่านนี้มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ โครงการ ไอลีฟ พราว วงแหวน-รังสิต คลอง สี่ ตั้งอยู่บนที่ดินทั้งโครงการประมาณ สี่สิบ ไร่กว่าๆค่ะจำนวนบ้านพักอาศัยของที่นี่นะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลังด้วยกัน พื้นที่ส่วนกลางเขาก็จัดเต็มมาให้ใช้งานครบครันเลยนะคะ โดยจะวางพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยไว้โซนด้านหน้าโครงการตรงนี้เลย คือขับรถเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางก่อน อย่างบริเวณนี้ก็คือ Sales Gallery นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับอาคาร สอง ชั้นค่ะ ข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงค่ะ บริเวณตรงกลางโซน outdoor ตรงนี้จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มาว่ายน้ำออกกำลังกายได้ค่ะ ซึ่งขนาดสระเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดหก เมตรคูณ หกจุดหก เมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร และแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โดยรอบสระเนี่ยก็จะมีการจัดวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนไว้ให้หลายๆจุดด้วยกัน พร้อมกับปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ เพิ่มความร่มรื่นสวยงามนะคะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ด้วยค่ะ ที่ลูกบ้านเนี่ยก็สามารถมาใช้งานได้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับช่วงเวลาพักผ่อนค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการนี้นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่บริเวณเมนเกตทางเข้าออกโครงการด้านหน้าสุดเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะมีพี่ๆรปภคอยดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และก็มีการติดตั้งเป็นกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้ให้ที่บริเวณนี้ด้วยเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้พักอาศัยในโครงการนี้สามารถเข้าออกได้นะคะ ผ่านไม้กั้นกระดกเนี่ยโดยใช้สแกนป้ายทะเบียนรถเข้าไปสะดวกและก็ปลอดภัยมากเลย ส่วน visitor จะต้องมีการแลกบัตรก่อนทุกครั้งค่ะ บ้านพักอาศัยในโครงการ ไอลีฟ พราวด์ วงแหวนรังสิตคลอง สี่ มีทั้งหมด สอง แบบบ้าน โดยอยู่บนแปลงที่ดินเริ่มที่ประมาณ สิบแปด ตารางวาไปจนถึง ยี่สิบ ตารางวาค่ะ แบบแรกคือ ออคิด ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันเป็น สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท และแบบที่สอง แคทริยา ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น สองจุดศูนย์ห้า ล้านบาท บ้านในโครงการนี้ออกแบบมาในสไตล์ English Garden ค่ะ คือจะมีการใช้โทนสีเทาสีเบจดู clean clean สบายตา และพาเชื่อว่าเป็นแบบบ้านที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ เพราะว่าหน้าตาบ้านน่ารักมากๆเลย ดู friendly เข้าถึงได้ง่าย ขณะเดียวกันก็ยังคุมโทนหรูหราตามสไตล์อังกฤษนะคะ ดูแบบแนวยุโรปยุโรปแบบนี้เนาะ และที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นการใช้ขอบประตูหน้าต่างเนี่ยเขาจะตัดกับสีของตัวบ้านก็คือจะใช้เป็นสีขาว แล้วก็มีราวระเบียงนะคะที่เป็นเหล็กดัดสีเทาค่ะ บ้านตัวอย่างที่จะพาทุกคนเข้ามาชมกันในวันนี้นะคะ ก็คือแบบแคทริยาค่ะ เป็นทาวน์โฮมไซส์ใหญ่สุดของโครงการ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร สามารถจอดรถได้ สอง คันไม่อึดอัดเลยค่ะ และพื้นลานจอดตรงนี้นะคะ ความพิเศษคือเขาก็จะลงเสาเข็มไว้ให้ แล้วก็แยกส่วนโครงสร้างกับตัวบ้านไว้นะคะ เพราะว่านานวันไปในอนาคตเนี่ย เราอาจจะเข้ามาจอดรถบ่อยๆ สตาร์ทรถบ่อยๆ แบบนี้ก็มีส่วนทำให้พื้นทรุดตัวได้ ดังนั้นการที่ลงเสาเข็มแล้วก็แยกโครงสร้างบ้านให้แบบนี้นะคะ ก็ช่วยได้ค่ะ ส่วนเรื่องของโครงสร้างบ้านนะคะ ที่นี่เขาก่อสร้างโดยใช้ระบบ Precast ให้ความแข็งแรงคงทนนะคะ ได้งานเนี้ยบได้มาตรฐานค่ะ แล้วก็ยังใช้วัสดุที่มีคุณภาพด้วย ข้างในฟังก์ชันบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ พัดขอพูดถึงอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญเลยค่ะ ของโครงการ Kanda Property นะคะ หลายๆโครงการของเขาเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกแบบที่อยู่อาศัยเพื่อความยั่งยืนหรือว่า five Kanda Concepts นั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยคือ Eco Smart นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกประตูหน้าต่างทุกๆจุดของบ้านเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ซึ่งช่วยกรองรังสี ยู วี กรองความร้อนนะคะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยเย็นสบายนั่นเอง นอกจากนี้ชั้นบนค่ะก็จะใช้เป็นฝ้าเพดานยิปซัมติดฟอยล์นะคะ แล้วก็รวมถึงการเลือกใช้หลอดไฟต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี ก็จะช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานได้มากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ยังคำนึงเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษาในระยะยาวด้วยนะคะ อยู่บ้านนานวันไปเนี่ยแน่นอนว่าการซ่อมบำรุงในอนาคตอันนี้ก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบแบบ easy maintenance นะคะในหลายๆจุดด้วยกัน ยกตัวอย่างบริเวณลานจอดรถตรงนี้ ก็จะมีการแยกโครงสร้างตัวบ้านกับลานจอดนะคะ รวมไปถึงตำแหน่งของห้องน้ำถ้าสังเกตดีๆนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเขาก็จะตรงกับตำแหน่งของห้องน้ำที่อยู่ชั้นบนเลย แล้วก็ยังมีฝ้าทีบาร์ด้วยนะคะ เวลาที่ซ่อมบำรุงระบบต่างๆเนี่ยก็จะง่ายด้วย รวมถึงขอบประตูหน้าต่างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของขอบปูนรูปแบบ Double Protection แบบนี้นะคะ เวลาที่นานวันไปในอนาคตเนาะก็มีโอกาสได้ค่ะที่ยาแนวซิลิโคนอาจจะเสื่อมสภาพได้นะคะ การออกแบบให้มีขอบปูนขึ้นมาแบบนี้ ก็จะช่วยป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และต่อมานะคะก็คือแนวคิด Multi Generation ค่ะ บ้านนี้ก็จะออกแบบให้รองรับการอยู่อาศัยได้ทุก Generation เลยนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ชั้นล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการ ตามแต่ละไลฟ์สไตล์ของครอบครัวได้เลย สอดคล้องไปกับแนวคิด Space Matter ออกแบบให้บ้านมีอย่างน้อย สี่ ห้องนอนด้วยกันนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำเป็นห้องนอนผู้สูงวัยเนาะก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นทำเป็นห้องไลฟ์สดขายของ ห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายก็ปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะคือ Flood Protection หรือว่าระบบป้องกันอุทกภัยนั่นเอง โครงการมีการออกแบบนะคะ ให้รั้วเนี่ยมีแนวล่างเป็นสภาพทึบน้ำ คำนึงถึงระดับการถมดินระดับตัวบ้านให้มีความเหมาะสม พร้อมกับเตรียมพื้นที่สำหรับสูบน้ำและระบายน้ำป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาเมื่อเกิดอุทกภัยขึ้นในอนาคตค่ะ เข้ามาในบ้านตัวอย่างแคทริยาหลังนี้แล้วนะคะ บอกก่อนว่าที่นี่จะเป็นฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ซึ่งที่จอดรถ สอง คันที่บอกไปเนาะจัดฟังก์ชันต่างๆได้อย่างลงตัวเลยค่ะพอเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าบรรยากาศโปร่งโล่งสว่างนะคะ แล้วก็จัดฟังก์ชันต่างๆได้อย่างลงตัวมากๆ อย่างบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนรับแขกได้ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าบริเวณนี้ฝ้าเพดานเขาจะ drop ฝ้าซ่อนไฟให้ด้วย เป็นมาตรฐานทุกๆหลังเลยค่ะ ส่วนความสูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ขยับเข้ามานะคะ ก็จะเชื่อมไปกับพื้นที่รับประทานอาหารค่ะ ซึ่งสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสักประมาณ สี่ ที่นั่งเนี่ยก็ได้นะคะกำลังโอเคเลย ซึ่งพื้นที่รับประทานอาหารตรงนี้ค่ะ ก็จะเชื่อมไปกับพื้นที่ครัวนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านในตรงนี้ ซึ่งจริงๆห้องนี้บริเวณนี้เราก็สามารถกั้นได้นะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะทำเป็น pantry นะคะ วางเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ หรือว่าติดตั้งเป็น built-in เก็บของไว้เตรียมอาหงอาหารเบาๆเนี่ยก็สามารถทำได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำครัวแบบจริงจังมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันค่ะ และนี่ก็คือบริเวณลานซักล้างด้านหลังสุดของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งบ้านเนี้ยเขาก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะว่าถ้าเกิดมีครัวเนี่ยจะออกมาหน้าตาประมาณไหนค่ะ ซึ่งด้านหลังบ้านไปจนถึงรั้วบ้านเนี่ยระยะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรได้นะคะ ขนาดก็กำลังดีเลยค่ะ สามารถทำอาหารวางเป็นเคาน์เตอร์ครัวอะไรได้นะคะ นี่ก็แล้วแต่แต่ละบ้านจะปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ ส่วนบริเวณพื้นลานซักล้างจะวางบนคานเดียวกับตัวบ้านเลยค่ะ ได้ในเรื่องของความแข็งแรงพื้นไม่ทรุดตัวในระยะยาวนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถ save งบประมาณค่ะในการต่อเติมได้อีกด้วย พามาดูอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของบ้านในโครงการนี้ค่ะ บ้านทุกหลังเนี่ยเขาจะมีห้องนอนชั้นล่างหรือว่าห้องนอนที่ สี่ ห้องนี้เลยนะคะ รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุอยู่ได้ทุก generation จริงๆค่ะ อย่างอีกหนึ่งแบบบ้านหนึ่งนะคะ ก็คือแบบออคิดเนี่ยไซส์เริ่มต้นของโครงการก็มีห้องแบบนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนแบบบ้านนี้แคทริยาใหญ่ขึ้นมามีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทำเป็นห้องนอนได้นะคะ วางเตียง ห้า ฟุตเนี่ยได้สบายๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าบ้านทาวน์โฮมที่ราคาเริ่มต้น หนึ่ง ล้านกว่าๆไปจนถึง สอง ล้านต้นๆ ได้ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอนแบบนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะยังสอดคล้องไปกับแนวคิด Space Matter นะคะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการค่ะ ใครที่ไม่ทำเป็นห้องนอนนะ อยากจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น ห้องดูหนังส่วนตัวก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆค่ะ และพอผู้สูงอายุนอนห้องชั้นล่างนี้ไม่ต้องขึ้นลงบันไดนะคะ ปลอดภัยค่ะ และสามารถเดินมาใช้ห้องน้ำที่อยู่บริเวณตรงกลางบ้านได้ง่ายด้วย อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับห้องน้ำห้องนี้ค่ะ ก็จะแยกฟังก์ชันโซนแห้งโซนเปียกนะคะ สุขภัณฑ์ครบครันตามมาตรฐานเลยค่ะ และด้วยการวางตำแหน่งของห้องน้ำนี้อยู่โซนหน้าบ้านนะคะทำให้ได้ช่องเปิดค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระทุงเนาะที่ช่วยระบายอากาศระบายความอับชื้นได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ห้องน้ำชั้นล่างที่มีพื้นที่อาบน้ำแบบนี้ยังมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเร่งรีบเนาะสมาชิกในครอบครัวก็สามารถแชร์กันใช้ห้องนี้ได้ค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง แล้วนะคะ พื้นชั้น สอง เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้วัสดุเป็นพื้นลามิเนตแทนค่ะ ก็ได้ feeling ที่อบอุ่น homey มากขึ้นเนาะ และชั้น สอง ตรงนี้นะคะ จะมีการติดตั้งเป็นพัดลมระบายอากาศติดให้ที่บริเวณฝ้าเพดานตรงนี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้หมุนเวียนอากาศภายในบ้านได้ดีขึ้น และยังสะท้อนแนวคิด Eco Smart ด้วยนะคะ ชั้น สอง ตรงนี้ฝ้าเพดานเนี่ยจะสูงอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรเลยค่ะ ได้บรรยากาศที่โปร่งโล่งมากขึ้น และบริเวณด้านนี้นะคะ เขาจะมีปลั๊กเตรียมมาให้เรียบร้อยนะ สามารถจะติดตั้งเราเตอร์ Wi-Fi ไว้ได้เลยค่ะ เป็นจุดที่สัญญาณกระจายทั่วถึงทั่วบ้านแน่นอน และต่อไปจะพาไปดูห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ห้อง ไปดูห้องนอนใหญ่กัน และนี่ก็คือ Master Bedroom ค่ะ ขนาดห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศสว่างโล่งด้วย ได้ช่องแสงทางหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้เราสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลย King Size หก ฟุตแบบสบายๆเลยนะคะ ด้านข้างเตียงมีพื้นที่เหลือค่ะ ที่เราสามารถจะวางเป็นโต๊ะวางโคมไฟก็ได้ค่ะ และยังสามารถจัดพื้นที่ได้อย่างเป็นสัดส่วนอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นมุมแต่งตัวเราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนบ้านตัวอย่างเลยค่ะ เขาก็บิวเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สูงจากพื้นจนถึงฝ้าเพดานเลย เก็บข้าวของเครื่องแต่งกายต่างๆได้เยอะขึ้นนะ แล้วก็ยังทำเป็น walk-in closet ก็ได้ตามแล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะคะ ส่วนด้านนี้ก็วางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ที่สำคัญห้องนอนนี้มีห้องน้ำภายในตัวอยู่ทางด้านนี้ค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ สุขภัณฑ์ครบเลยนะคะ เป็นแบรนด์ชั้นนำติดกระจกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็แยกส่วนพื้นที่อาบน้ำไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณมุมนี้เลยนะคะ ก็สามารถอาบน้ำได้ เราสามารถติดฉากกั้นเพิ่มเติมเหมือนกับบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ซึ่งเขาดีไซน์มุมนี้มาได้ลงตัวโอเคเลยนะคะ ติดตั้งได้ง่ายค่ะ และนอกจากนี้พื้นที่ของห้องน้ำตำแหน่งเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะทำให้เราได้ช่องเปิดนะที่เราสามารถจะเปิดระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็เปิดระบายความอับชื้นต่างๆได้ โดยตำแหน่งของห้องน้ำนี้จะตรงกับห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างด้วยค่ะทำให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงในอนาคตค่ะ ปิดท้ายกันที่ห้องนอนที่ สอง ห้องนอนที่ สาม จะวางตำแหน่งไว้โซนด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งทั้งสองห้องนี้ขนาดไซซิ่งใกล้เคียงกันเลยนะคะทำเป็นห้องนอนของลูกๆได้ หรือว่าจะปรับเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวเพิ่มเติมก็ทำได้ค่ะ ทั้งสองห้องนี้ไปใช้ห้องน้ำร่วมกันที่บริเวณตรงกลางได้ค่ะ จะมีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำนี้จะมีช่องแสงสกายไลท์มาให้ด้วยพร้อมกับติดพัดลมดูดอากาศมาให้เรียบร้อยค่ะ โครงการ ไอลีฟ พราวด์ วงแหวน-รังสิต คลอง สี่ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาทาวน์โฮมคุณภาพดีหลังใหญ่แบบ full function แต่ราคาจับต้องได้ค่ะ เริ่มที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาทเท่านั้น บนทำเลศักยภาพรังสิตคลอง สี่ นะคะ ซึ่งสามารถจะเชื่อมการเดินทางเนี่ยเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบาย มีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายค่ะ ใครที่ทำงานอยู่ในย่านรังสิตหรือว่าปทุมธานีอยู่แล้วเนี่ยยิ่งตอบโจทย์เลยนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานอยู่ใจกลางกรุงเทพก็มีตัวเลือกค่ะในการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลย ไม่ว่าจะเชื่อมไปออกถนนเส้นหลักอย่างถนนรังสิตนครนายก หรือว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นถนนคลองหลวงก็ง่ายนะคะ ซึ่งสามารถ connect ต่อไปยังถนนพหลโยธิน ถนนลำลูกกา ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ และนอกจากนี้ยังมีทางด่วนให้ได้ใช้งานด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนดอนเมืองโทเว และก็ยังมีทางพิเศษระหว่างเมืองวงแหวนกาญจนาที่จะไปเชื่อมกับทางพิเศษฉลองรัชนะคะ ก็วิ่งเข้าเมืองได้อีกทาง และยังเชื่อมไปออกมอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ และนอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าให้ใช้งานถึง สอง สายค่ะ ก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ ส่วนแหล่งอาหารการกินในละแวกโครงการเนี่ยก็ครบทั้งห้างสรรพสินค้ามี community mall ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Market Village ค่ะ หรือว่าถัดไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมี Future Park รังสิต มี Major Cineplex รังสิต เซียรังสิต แล้วก็ยังมี ดูโฮมรังสิต Tesco Lotus ครบเลยค่ะ ส่วนโรงพยาบาลในย่านนี้ก็มีหลายที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลแพทย์รังสิต โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต สอง โรงพยาบาลเปาโลรังสิตค่ะ ส่วนสถานศึกษาชื่อดังก็มีทั้งโรงเรียนนานาชาติสยาม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตในย่านนี้ได้ครบเลยไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ ส่วนเรื่องของการออกแบบตัวบ้านพัดก็มองว่าที่นี่เขาทำบ้านออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โดยเป็นทาวน์โฮม สี่ ห้องนอนค่ะ มีห้องนอนชั้นล่างที่ออกแบบมารองรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเด็กเล็กอยู่ได้สบายๆทำเป็นห้องนอนได้ หรือว่าบ้านไหนอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องอเนกประสงค์อื่นๆนะคะ ก็ปรับได้ตามความต้องการเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ Kanda Property เข้าใจคนในยุคนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะยังออกแบบให้การอยู่อาศัยเนี่ยคำนึงถึงความยั่งยืนด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทำให้บ้านนี้ประหยัดพลังงาน เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพค่ะ ส่วนเรื่องของการออกแบบระบบต่างๆเนี่ยก็ง่ายต่อการซ่อมบำรุงรักษาในอนาคตด้วย ห้องหรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น และมีระบบป้องกันน้ำท่วมที่มีประสิทธิภาพค่ะ นี่แหละคือ ไฟว์ Kanda Concept ที่ปรากฏอยู่ในโครงการของ Kanda Property ค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางครบครันเลยค่ะ ราคาค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือน แต่ว่ายังไม่รวมในส่วนของสระว่ายน้ำและฟิตเนสนะคะ หากว่าลูกบ้านต้องการใช้บริการเนี่ยสามารถเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแบบรายครั้งจ่ายตามจริงค่ะ ก็จะช่วยทำให้ค่าส่วนกลางเนี่ยไม่สูงเกินไปค่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจโครงการนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด หก สี่ แปด เจ็ด แปด หก ค่ะ โครงการเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโครงการ ไอลีฟ พราวด์ วงแหวนรังสิตคลอง สี่ ค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง HOMENAYOO Channel ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีข่าวสารอัปเดตในแวดวงอสังหา เราก็มีรีวิวฉบับเต็มด้วย คลิกเข้าไปอ่านได้เลยค่ะที่เว็บไซต์ HOMENAYOO หรือว่าจะติดตามผ่านทาง Facebook Fanpage ก็ได้ที่ HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี ค่ะ นอกจากนี้เรามีช่อง TikTok แล้วนะคะ ไปกดติดตามกันด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พัดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ